โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
ลก็บอกกูแบบนี้ เออศาลขอความเห็นใจให้นึกถึงคนที่พ่อกำลังจะตายแล้วลูกมาคดีความ ให้พ่อพ่อแม่ทุกคนน่ะนอกจากมึงอ่ะยานก็ทุกข์ใจทั้งนั้นหรือมึงก็ทุกข์แหละเออเพราะว่าทุกวันนี้มึงได้เงินมึงต้องกระเบียดกระเสียนแบ่งให้ลูกกินเลยเนี่ยที่มึงเล่าให้เขาฟังอ่ะนะมึงต้องแบ่งมีเงินก็ต้องกระเบียดกระเสียนแบ่งให้ลูกเพราะเงิน YouTube ก็คงจะต้องส่งให้ลูกกินลูกใช้ด้วยเข้าใจอยู่แหละเข้าใจแหละเออแต่เพียงแต่ว่าพอเขามาบอกว่าเขาไม่มีเงินพ่อแม่พ่อเขากำลังจะเสียพ่อเขาป่วยอ่ะ เราก็เห็นใจกูเป็นคนที่เซนซิทีฟเรื่องพ่อแม่กูถึงด่าลูกสาวมึงได้ตลอดเวลาในความเนรคุณไงเพราะกูถือว่าคนเราถ้าไม่รู้จักบุญคุณคนเนี่ยมันเลวยิ่งกว่าหมาอีกจะบอกให้นะเรื่องดอกทองยังเป็นเรื่องรองนะไอ้เรื่องเจ้าผัวชาวบ้านที่มึงจะยุที่จะส่งเสริมลูกมึงอ่ะมันเป็นเรื่องรองแต่ว่าเรื่องเนรคุณกูถือเป็นเรื่องหลักที่คนทุกคนมันต้องไม่เนรคุณ เข้าใจไหมอืม ป้าพวกเราไปโผล่หน้าบ้านมันดีไหมปารีสแค่ปากซอยไปได้สรฉันอยากไปมากเลยบ้านมันเนี่ยก็คือรู้พิกัดอะไรหมดแล้วไงก็ปารีสแค่ปากซอยแค่สองชั่วโมงไปวันไหนก็บอกไปได้ไม่เดือดร้อนจองตั๋วไปได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนอร์เวย์ไปปารีสฉันไปมันไม่ได้อยู่ปารีสมันอยู่เมืองอื่นแต่เขาบอกว่าเมืองที่มันอยู่อะไรๆบอกว่ามันก็เป็นเมืองที่เป็นเมือง เมืองโบราณเขาเรียกเป็นเมืองเก่าอะไรอย่างเงี้ยก็น่าเที่ยวอยู่เหมือนกันเพราะปารีสในป้าไม่ค่อยโปรดเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้ปารีสมีแต่อาชญากรอืมมีแต่พวกลักขโมยอะไรเงี้ยมันไม่ได้ปลอดภัย นอร์เวย์ safe กว่าเยอะไง แต่เพียงแต่ว่ามันนึกว่ามันยากเข็ญอะไรว่าอยู่ตรงนั้นถูกไหมเธออืม พ่อเขาก็เสียพ่อเสียจริงๆแม่ให้อภัยเขาจะสำนึกหรือไม่ก็เรื่องของเขาถูกต้องไงก็คือก็คืออีใหม่ยังอันนี้อีการอีใหม่อยู่นี่กล้าพูดได้เลยนะ อีใหม่ยังว่าแม่หลังบ้านเลยนะ พ่อมันยังคึกคืนดี โดนรังแกโดนเออก็คือสารพัดคือพูดเหมือนกับว่าฉันแพ้คดีอ่ะเออป้าโหกลัวผัวไม่ได้กลัว วันก่อนนั่งไลฟ์สดไอ้มิตรแล้วฉันไม่ทัก แล้วเขาก็บ่นน่ะว่าเขาเข้าบ้านมาไม่ทักเขาเลยเธอเข้าใจไหมคือแค่ทักกับคนที่นี่อ่ะ ก่อนมากับไปใช่ป่ะล่ะฉันก็ต้องทักไง ฉันก็ต้องให้เขาสักทีสิใช่ไหมฉันไม่ให้เดี๋ยวก็ก็หาว่าเออไม่ทักทายอะไรอย่างเงี้ยมารยาทสังคมอ่ะเข้าใจไหมแต่ว่าไอ้ประเภทที่นุ่งบ็อกเซอร์มาเที่ยวเข้ากล้องในผัวฉันไม่ทำนะผัวฉันไม่นุ่งบ็อกเซอร์อยู่บ้านนะคะทุกคนผัวฉันนุ่งกางเกงวอร์มที่มันกางเกงจ็อกกิ้งอะนะกางเกงกีฬาเกงอยู่บ้านนะพูดง่ายๆนุ่งกางเกงวอร์มอยู่บ้านใส่เสื้อยืดจะไม่นุ่งบ็อกเซอร์ที่โดนทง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 แล้วให้คนเห็นอะไรเงี้ยพอบ็อกเซอร์นี้มันก็คือเหมือนกับกางเกงในอะทุกคนก็เหมือนกางเกงในอะใช่ไหมมันก็ไม่งามไงมันก็จะเห็นเป้าเห็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ควรทำอ่ะอืม ตอนนี้เขากำลังจะเปลี่ยนกางเกงเว้ยเขาถอนกางเกงช่างกำลังจะเปลี่ยนแต่ว่าฉันเห็นคนเดียวอ่ะจะไม่บักเข้ากล้องอ้าวคุยต่อเอาเรื่องยานจบนะเอาตัวเองให้รอดนะยานเอาตัวเองให้รอดตอนวันที่สิบห้านี่มีปัญญามาไหมอ่ะมีเงินแต่งทนายไหมอ่ะเอาทนายอาคมไหมหรือทนายตั้มโอ้ลืมไปติดคุกเอาทนายไหนดีล่ะทนายเจมไหมมีเงินไหมเขาไม่มีใครว่าให้ฟรีนะยานทุกคนก็ก็ทำงานเขาต้องได้เงินไงก็มีค่าวิชาชีพส่วนทนายสมเกียรติเขาก็ไม่ได้มายุ่งกับเรื่องราวพวกนี้แล้วเพราะนั้นเอาตัวเองให้รอดที่หมิ่นศาลด่าศาลสารพัดนี้ก็เอาให้รอดแล้วกันนะคะไม่ต้องห่วงของกูแล้วค่ะของกูของอีฉันนี่ก็คือจบแล้วค่ะก็คือเขาชดใช้แล้วจำเลยรับสารภาพกับศาลศาลเคลียร์ทุกอย่างหมดแล้วศาลขอให้ฉันถอนฉันก็ถอนเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นกูแพ้ตรงไหนกูเสียตรงไหนวะคดีกูนี่มันยับเยินตรงไหนวะวันนี้ยิ่งพูดมึงรู้ไหมจำจำเลยยิ่งเสียอืมลูกมันโดนฉ้อโกงนะป้าโหก็ใครโดนฉ้อโกงก็ทนายตั้มโดนฉ้อโกงใช่ไงพอใครด่าทนายตั้มทนายตั้มศาลไม่ตัดสินจาก็ไม่ประกันตัวเพราะว่าอะไรวันนี้ไงลองเต่าบอกแล้วไง ลองเต่าพูดเรียบร้อยแล้วไง อาชญะระวังนะให้ดูทนายตั้มเป็นตัวอย่างใช่ไหมทนายตั้มสุดท้ายก็โดนเรียบร้อยเออทนายอาสาก็พอมั่งตังไม่มีก็ใช่ไงก็ก็ก็ทำพูดเก่งพูดกลางอ่ะพูดทุกอย่างก็คือจุดอีดำโดนฉ้อโกงอ้าวอีดำฉ้อโกงเหรออีดำโดนพี่เขาคดีฉ้อโกงอู้ดีใจจังเลยเพราะนั้นนะเรื่องราวพวกนี้นะพยานนะยานไม่ต้องกลัวหรอกยานจะมาปิดปากโหแม่โหพูดเรื่องนี้มันทำให้กูยิ่งอยากพูดค่ะเพราะคนขี้โกงนี่กูก็เกลียดสุดๆเหมือนกันค่ะนะคะกูเกลียดที่สุดคนฉ้อโกงแล้วก็ที่เงียบไปนี่ก็คงจะไปตั้งท่าอยู่มั้งตอนนี้ก็คืออาจจะติดต่อทนายหรือก็รอรับบริจาคหลังบ้านอยู่กระมังแต่เตือนน้องแนนเลยนะน้องแนนก็ต้องเอ่อระมัดระวังนิดนึงนะน้องแนนอย่าอย่าโอนมากนักนะน้องแนนนะเพราะว่าตอนนี้ก็เศรษฐกิจยุโรปไม่ค่อยดีนะจ๊ะเออ โหระพารังแกอีฉัน <laughs> รังแกหาอะไรเมื่อวานกูพูดเรื่องพี่เมย์อุ้ยขอโทษไม่ได้พูดกูน้องพัดนะฉันพูดเรื่องพี่เมย์แต่ก็มาสารแนว่าฉันอีกที่คดีตัวเองคือถ้าไหว้กูอย่างเงี้ยคือมันรับไม่ได้ไงเอาคดีตัวเองรอดก่อนคดีกูจบแล้วมึงยานมึงไปอยู่ประเทศไหนมาคดีกูจบเรียบร้อยแล้วเขาชดใช้เงินที่เขาไม่มีเขาก็ขอกระเบียดเกษียณขอชดใช้ นะขอเวลาตั้งเจ็ดวันด้วยด้วยเงินขี้หมาก้อนแค่นั้นมึงดูคิดดูสิว่าน่าสงสารขนาดไหนคู่กรณีกูอะเออมึงยิ่งมึงยิ่งนำกูพูดเรื่องคดีกูเนี่ยมึงทำให้ฝั่งฝั่งจำเลยยิ่งเสียนะฝั่งเออฝั่งคู่กรณีกูยิ่งเสียนะกูจะบอกให้เพราะกูที่กูพูดถึงความจริงทั้งนั้นคือไม่มีเงินเออเจ็ดวันถึงจะได้จ่ายวันที่เจ็ดเป๊ะๆด้วยจะบอกให้เออเพราะว่าเงินประกันตัวนั้นนะไปยืมไปยืมคุณเอ่อมาดามนอร์เวย์มาก็ต้องใช้คืนเขาแล้วก็ไม่มีใครมาชดใช้แทนแล้วนี่คือความจริงกูก็ให้โอวาทก็ไปประโยคเดียวว่าต่อไปอย่าไปด่าแทนใครเออหน้าแก่มากแล้วว่าเออแล้วคุณหน้าอ่อนเหรอคะ คุณหน้าอ่อนเหรอคะคุณวาสนาว่าโหหน้าแก่เหรออขอบคุณนะคะอยากเห็นหน้าคุณจังเลยอ่ะคงจะสวยมากเลยนะอืม แหมชมกูว่าหน้าแก่ <laughs> ขอบคุณนะอายุห้าสิบเก้าแล้วหน้าได้ปานนี้ก็ดีแล้วนะคุณวาสนาอีฉันทราบนะคะว่าคุณวาสนาโฮปนี่ก็คือเป็น เอฟ ซี ยานอยู่ช่องเป็นเอ่อแอดมินช่องหมูน้อยใช่ไหมคะที่เข้ามาเป็นเกียรตินี่ก็คือมาชมว่าโหหน้าแก่เหรอคะ อย่าเพิ่งไปนะพิมพ์ต่อนะคะ คดีพี่โหจบไปตั้งนานมันอยู่ยังไงก็ไม่รู้มันไม่รู้เรื่องคือจบมันรับผิดชอบแล้วเออพวกเราใช้ชีวิตโดยไม่คิดเบียดเบียนใครแต่พวกเขานั้นคิดได้ไงมีเรื่องราวขอเรียกอะไรค่านายเสียชาติเกิดถูกต้อง บ้าโหบินไปตั้งหลายใช่ ขอดูหน้าหล่อๆหน่อยจ้ะบัวอาบน้ำอยู่อืมถามคุณวาสนาคุณวาสนาว่าใครหน้าแก่มาก อืม ว่าป้ายานหรือว่าโหจ๊ะพิมพ์ให้จบนะอย่ามาลงแค่นี้แล้วไปนะด่าเสร็จแล้วก็จะบล็อกไม่อย่าไปบล็อกมัน อีนี่มันประจำแหละมันบางทีมันก็ไปเม้นด่าฉันอยู่ช่องยานก็เคยเออมันเป็น เอฟ ซี กาดำไงมันก็อยู่ช่องหมูน้อยมันก็คอยด่าคนนี้อยู่โน่นนี่นี่วาซาบิหรือวาสนานี่ก็คือคนเดียวกันวาสนาโฮปนี่คือเป็นเพื่อนคอยปกป้องน้องนีในช่อง Facebook น้องนีวาสนาก็จะคอยปกป้องถ้าใครมาด่าน้องนีอะไรเงี้ยน้องนีกับโหก็ดีกันคุยกันหลังบ้านประจำอืม อีนี่มันกินยากไม่อีนี่มันก็จะสารแนอย่างนี้แหละมิสโลมันก็เป็น เอฟ ซี ของอียานไงมันอยู่ช่องอียานอีวาสนาโฮปนี่อยู่เยอรมันก็คืออวดร่ำอวดรวยอวดบ้านสารพัดเหมือนกัน เธอเคยเห็นปะมันเป็นมันมันก็คอยปกป้องน้องนีเออโน่นนี่นี่นั่นอะไรเงี้ยมันนึกว่าเราไม่รู้จักมันอีวาสนาโฮปนี่แต่ก่อนก็อยู่ในช่องอย่าหาทำไมเธอจำได้ไหมเออ คืออีนี่มันจะเป็นองครักษ์ปกป้องยานคือว่ายานไม่ได้มันจะเร่าร้อนมันเป็นเมียฝรั่งเยอรมันเหมือนเธอนะอีวาสนาเนี่ยจะบอกให้สลออืม ก็ทำไมฉันจะไม่รู้จักล่ะแต่เพียงแต่ฉันไม่ได้เอ่ยถึงไงฉันเห็นอยู่สมัยก่อนมันใช้อะไรวาสนาโฮปอะไรสักอย่างเนี่ยอยู่ช่องอย่าทำแล้วก็อยู่ช่องน้องนีประจำแล้วก็เป็นแอดไปเป็นแอดมินวาซาบิชื่อวาซาบิอยู่ห้องบัดดีคำพันธ์อยู่ห้องหมูน้อยเป็นแอดมินช่องหมูน้อยแล้วฉันเคยหมูน้อยไม่รู้จักหรือไง เออมันนึกว่ามันอยู่ตรงนั้นแล้วก็คือเข้ามาด่ากูได้นะคือมึงไม่รู้เลยหมูน้อยกับกูก็ดีกันใจวาสนาหมูน้อยคุณพัดเจดเอ้ยพวกนั้น พี่นัดเอ้ยใครต่อใครคือเราดีกันหมดแต่มันไม่ต้องมาเสลนแจนว่าต้องมาคุยกับกูน่น ทุกคนนะจ๊ะบอกให้วาสนาได้สำนึกไว้เลยไม่ต้องมาทำเป็นปากดีในช่องนี้ละพิมพ์มาเลยค่ะกูจะได้ด่าได้ถูกคนอืม อียามันขี้ขลาดมันด่าเขากลางไลฟ์พอบุกไปบล็อกหนีทุกที มันอย่างนั้นแหละก็มันบล็อกหมดแหละองครักษ์พิทักษ์พยาน บี เอส โอ หรือพี่โอใช่เพราะว่าเวลาเวลานั่นแล้วก็เวลาอียานว่าอะไรโหบางทีวาสนาเนี่ยมันก็ไปพิมพ์แต่มันก็ไปเป็นแอดมินช่องไอ้หมูน้อยอืมช่องไอ้หมูน้อยช่องซึ่งเรากับหมูน้อยพวกนี้กับไอ้เจพวกนี้เราก็ดีกันแต่ว่าเราไม่ได้ไปเย้ยวเย้ยวกันเรารู้จักกันหมดเรารู้จักกันหมดรู้จักทุกคนแหละแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ไปต้องเสนอตัวเพื่อที่ให้เขาเป็นให้เขาเห็นว่าคือกูลุมด่าลุมด่าใครลุมด่าอีอึ่งลุมด่าคนโน้นคนนี้แล้วกูเก่งอะไรเงี้ยไม่ละค่ะ พี่อันบอกว่าคุณโหอายุขนาดนี้แววตาสีหน้าสดใสตัดภาพคุณป้าคนนั้นทราบไปแก่กว่าหนูหนึ่งปีค่ะยานหกสิบส่วนอีวาสนานี่หนูไม่ทราบค่ะเออแต่ก็เห็นไปอยู่ช่องเฟซบุ๊กของน้องดีตลอดแต่น้องดีน้องดีกับกับหนูก็ดีกันนะพี่อันน้องดีกับหนูก็คุยหลังบ้านมีอะไรความลับอะไรน้องหนีน้องน้องนีก็จะเล่าให้ฟังหมดน้องนีบางทีบอกน้องนีพี่โหหนูดูหลังบ้านนะ